โอ้ยลูกค้าเอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้รถคันนี้ อืมพี่ครับ คันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่คือให้ดูรูปแบบการดีไซน์ของจาก Ford Ranger สองจุดศูนย์ by Turbo Pro Minor Change แล้วนี่คือการตกแต่งมาจากเจ้าของเก่าทั้งหมด อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรให้เลย พูดจากใจจริงนะครับ นี่คือโฉมจากเจ้าของเก่าโดยตรง รถโคตรสวยเลยอะ แม็กซุ้มลงซุ้มล้อพี่ดูภายใน พี่ครับ เบาะไฟฟ้า เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction คอนโซลหนัง หุ้มหุ้มหนัง มีตัดด้วยด้ายสีส้ม และดูนะเบาะพี่ครับ พนักพิงนี่ปักคำว่า Wildtrak เป็นไง รถเนี่ยพี่จินตนาการเลยให้พี่คิดว่าพี่ซื้อรถป้ายแดงไปขับแล้วกันนะฮะ แต่ผมจะให้เป็นในราคามือสอง สุดแสนจะราคาถูก สุดแสนจะประหยัด แล้วคุ้มที่สุดแล้ว by Turbo ตัวนี้มันมีเทอร์โบลูกค้า สองจุดศูนย์ มาพร้อมกับเทอร์โบหนึ่งตัว มาฟังดิครับว่าตัวนี้น่าสนใจยังไง ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า Minor Change เป็น สองจุดศูนย์ แล้ว แล้วขายในราคา ถูกไปเกือบครึ่ง <coughs> ขออนุญาตสำลักลูกค้าครับ คันนี้ป้ายแดงเกือบล้าน ตอนนี้มาใช้เวลาผ่านไปแค่ สี่ ปี ราคาหายไปเกือบครึ่ง เอาราคานี้ไปผมจะให้พี่ในช่อง TikTok เท่านั้น ผมเชื่อว่าราคาที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วไม่มีใครต่ำให้ผมแล้ว แล้วสภาพพี่ได้แบบนี้ไปทั้งหมดเลยเหมือนกับป้ายแดงของแต่งแบบนี้ทั้งหมด ผมขออนุญาตให้ราคา ฟังดีๆครับ ตั้งใจฟังครับ เอาราคา เอาราคา พร้อมหรือยังครับ พี่ฟังราคาผมดีๆ พี่อย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงรำคาญผม ฟัง ไอเอายัง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทลูกค้าครับ ขายเป็นตัวก่อนเชนไปเลย ขายเป็นตัวเก่าไปเลย ผมให้ราคานี้